อร่อยไหม
ได้ไหม อะไรเขา โอ๊ยใส่
กินคำคมหนึ่งคำ
รีบแดกรีบกลับไอ้หน้าเหี้ย
อ้าวเจอลุงแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะอ่ะ
ฝากกดติดตามน้องเอพาเที่ยวด้วยนะครับ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็มากินร้านลุง
มาแล้ว
ลุงโท
โพนี่
นี่ น
ที่
ี่
ที่ที่มากักในคลิปนะคะ
ถึงร้านแล้วนะคะใช่ปะ
ใช่ร้านลุงโทนี่นี่แหละ
เนี่ยเขาก็บอกว่าร้านนี้แหละใช่ป่ะ อ้าวมีที่นั่งหรือเปล่านะ
บอกแล้วว่ามันคนเยอะคนเยอะ
อ้าว
ไม่เชื่อ
ลุงเยอะ
อ่าตรงนี้เป็นที่จอดรถ
ร้านลุงโพนี่ค่ะค่ะก็จะมี
เดี๋ยวเราหาที่จอดรถกันก่อนนะครับทุกคน
เคยมีแจ็คแป๊บโฮนะคะไปดู
ใครจะมา
ไปดู
ก็มีที่จอดรถเยอะแยะ
ไปดูในคลิปนะครับแจ็คแป๊บโฮทำร้านลุงโพนี่นะครับ
อ่าเราหาที่จอดรถกันครับ
ในคลิปนะครับ ในคลิปนะครับจะไปโพสสวัสดีค่ะวันนี้พบกับน้องเนสพาเที่ยว
วันนี้น้องเนทอยู่ที่ไหนครับ
ร้านลุงโพนี่
โอ้ร้านลุงโทนี่ใช่ไหมร้านดังใช่ป่ะในไหน
ในคลิป
ใน ในคลิปเนี่ยไปดูดูนี่นี่ถ่ายรูปลุงโทนี่นู่นไปถ่ายรูปลุงโทนี่ดูนะ
ไหน
นี่นี่ไงนี่ไงป้ายป้ายลุงโทนี่เปล่าดูดิข้างหน้านี่
ใช่ ใช
ใช่
่
อ๋อเนี่ยดูบรรยากาศรอบนอกนะครับนี่คนค่อนข้างจะเยอะเลยมีอะไรบ้างมีอะไรบ้างเนี่ยอ่านเน็ตบริบายนี่ มีอะไร
ไก่
ไม่ใช่ไก่ อันนี้หมูหันนี่หมูหันใช่ไหมหมูหันอ่าดูคนนะครับเนี่ยคนเยอะมากเห็นไหม อ่า
เจ็บมือ
ไปดูอ่าไปดูไปดูอ่าค่อยๆค่อยๆถือไป ต้น อ่าไปดู อ่าเดินไป
อ้าว
อ่าแล้วไปนี้แล้วไป บรรยากาศภายในดิอ่ะ อันนี้ร้านลุงโทนี่มีอะไรบ้างไงนี่ไงอ่าเดินไป
กระเทียม
อ่ะ เป็ดย่างหมูกรอบลุงโทนี่ใช่ไหมสูตรโบราณใช่ป่ะโอเนส อ่าแล้วมีอะไร
กระเทียม
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวหมูเนื้อลุงโทนี่ใช่ไหม อ่า
ไอ้เจ็บมือ
อ่ะ
เจ็บมือ
อ่ามาครับ นะครับอันนี้ไอ้ครัว
เจ็บมือป้าเจ็บ
ลุงโทนี่นะครับอันนี้ครัวลุงโทนี่
เดี๋ยวเจอลุงเดี๋ยวพาไปถ่ายนี่ไงลุงมาแล้ว
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวนี่ไงลุงมาแล้วนี่ไงถ่ายลุงเร็วเนทนั่นลุงเห็นลุงไหมนะ อ่ะลุงวิ่งไปนู้นเห็นไหมอ่ะ ลุงยุ่งอยู่ไหมเนทนะ อ่ะอ่ะน่ะเห็นแล้วเห็นลุงไหมนะ อ่ะดูลุงโทนี่ไปดิเร็วไป
มีส้มตำด้วย
ฮะไอ้ส้มตำอ่ะส้มตำส้มตำ ส้มตำร้านลุงโทนี่ใช่ไหมอ่า
หายไปไหนเนี่ยไม่รู้
เดี๋ยวรอดูลุงนะครับลุงตอนนี้ลุงกำลังลุ่งอยู่อ่า อ่าลุงมาแล้วลุงมาแล้วนู่นลุงมาแล้วนู่น
อ้าว เจอลุงแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ อ่ะ ไป อันนี้อัดอยู่ลุง อัดอยู่ อัดอยู่
อยู่ไหน
นี่อาหาร
เอาคอหมูย่างกับไก่ย่าง
นี่นี่อาหารเอาตรงนี้ถ่ายอยู่ไม่ใช่เหรอ
เอ้า
เอาอะไรมั่ง อ่า
เอาคอหมูย่างไก่ย่างข้าวเหนียวหนึ่ง
ถ่ายดีๆครับ ถ่ายดูบ้างเลยครับ ว่าในถ่ายอะไรบ้าง เดี๋ยวไปจด ปิดยัง อาจจะมีฝักนะคะ มีที่นั่ง นี
ย่างหมูกร่อบนะครับเป็ดย่าง
คอหมูย่าง
กรอบนะครับก๋วยเตี๋ยวหมูเนื้อนะครับ
นั่งตรงนี้ครับ
อ่าเมนูนะครับร้านลุงโทนี่ครับจะมีข้าวหน้าเป็ดนะครับข้าวหมูกรอบนะครับเป็ดย่างหมูกรอบนะครับเป็ดย่าง
คอหมูย่าง
หมูกรอบนะครับก๋วยเตี๋ยวหมูเนื้อนะครับ
นั่งตัวนี้เหรอ
ต้มยำกุ้งนะครับ
ตัวนี้
อ่าต้มทำทำไทยหมูกรอบนะครับตำถั่วหมูกรอบนะครับ
ยังไม่ได้ไปถ่ายเลยอะไรเลย
เมนูร้านลุงโทนี่นะครับค่อนข้างที่จะเยอะเลย
ลุงไม่มาลุงเก็บร้านอยู่
นี่ ไก่ย่างลุงโทนี่ คอหมูย่างนะครับอ่า
ย่าง คอหมูย่างไก่ย่างข้าวเหนียว
อ่า ไหนๆก็มาร้านลุงโทนี่แล้วก็ต้องกินเลยนะ ไก่ย่างลุงโทนี่ใช่ไหม
ใช่คอหมูย่าง
อ่า อ่าคอหมูย่างนะอ่าโอเคเดี๋ยวเราจะไปกินกันนะครับ
เดี๋ยวนี้ไหนปวดทุกคน
อ่า อันนี้กับข้าวได้มาแล้วนะคะ เราสั่งส้มตำไก่ย่างอ่ะก๋วยเตี๋ยว
เฮ้ย คู่
ก๋วยเตี๋ยวคุณโทนี่
เว้ ย
อ่ะ ชิมหน่อย
ชิมมานะครับ
ชนะเรียบร้อย
ชิมหน่อยครับ
อันนี้คือแค่จะชิมน้ำซุปก่อนนะว่าน้ำซุปอร่อยป่ะ
ว้า
ให้เน้นให้เน้นชิม
ว
อืม ไอ้เหี้ยอร่อยมากเลย
มากินที่นี่ ต้องเลี้ยงสัตว์ <laughs> อืม
มา
อืมน้ำซุปอร่อยมากอืมน้ำซุปอร่อยมาก
เอาไงกินนะ
ไหน
อืม
ขอลองชิมดิ
นี่อยากชิม
จะเป็น
อร่อยไหม
ได้ไหม อะไรเขา โอ๊ยมันใส่ด้วย
เอากิน
เขากินโดนกระเทียมแน่เลย
ไม่เอาอ่ะ
อ้าว
กินไก่ดีกว่า
อืม กินยัง
อร่อยอร่อย
อืม
แจกช้อนไปก่อนเลย
อย่าอย่าอย่าวางไว้
อืม
นี่เหนียวแล้ว
ถ้าหิวเราก็กิน
กินนะใช้มือนะครับอันนี้ใช้มือนะ
อืม
อันนี้ไก่ไก่
ไก่ร้านลุงโพนี่
ไก่ทนลุงโทนี่ไก่ย่างลุงโทนี่อ่ะ
กินน้ำอะไรครับ
ของเนื้อน้ำแป๊บซี่
เป๊ปซี่ใหญ่เลยล่ะ อ่ะ กินอร่อยไหม นู่น บอกทุกคนอร่อยไหม
อร่อยไหม
เยี่ยม เยี่ยมคือต้องมาแวะเหรอ
ถ้าใครมาเขาค้อก็ต้องมาเนี่ยเพชรบูรณ์ก็ต้องมาร้านลุงโทนี่นะใช่ปะ
เปล่า อืม
ใช่
อืม
ลูกค้าเยอะมาก
อืม
เยอะจริงเปล่า
ถึงแม้ลูกค้าเยอะนะครับก็ได้ก็ได้เมนูไวนะได้อาหารไว
อืม กินเป๊ปซี่เหรอ เอาขวดใหญ่อะเดี๋ยวกลับบ้านสี่สิบมั้งน้ำแข็งไม่ยี่สิบอะไรอ่ะส้มตำส้มตำยังไม่กินอ้าวแก้วก็น่ารักนะคะ
แล้วแก้แบบขัน
เขาไม่เรียกแก้วเขาเรียกอะไรนะ
ขัน
อ่ะขัน อ่ะให้ผู้ชมให้ทุกคนดูขัน ขันนะครับ ขัน อืม ขัน น่ารักดี อ่าอันนี้ อันนี้ให้ปลาอันนี้อ่าอุ้ยขันอ้าว
อ้าวไปกินปลา
เคี้ยวอยู่ใช่ปะทิชชู่ไม่มีเหรอน่าจะไม่มี อืมตัวอื่นมีแต่ตัวเราไม่มี ปกติมันต้องมีนะ อ้าว เนส
อันนี้ขอตัวไปกินก่อน
เราขอตัวไปทานก่อนนะครับ
ครับ บ๊ายบาย
เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้น้องเนสหน่อยนะครับ น้องเนส
บ๊ายบาย
เจอกันใหม่ บ๊ายบาย เดี๋ยวขอตัวไปกินร้านลุงโทนี่ก่อนนะครับ
ไก่ไก่เด็ดไก่เด็ด
กลับแล้วนะครับขอชมค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
เอาเนสบ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย เนส
บ๊ายบายเร็ว
บ๊ายบาย